เขาหน่อยดิเขาใส่ไม่เป็น
วอ แต่มันแรงหน่อยนะเว้ย
อู้แม่งดูเสียงนี้ดิ
นี่ไงสไวว่าเกมเล่นได้แล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เป็นไรวะออกไง
อ๋อไอ้เหี้ยไม่ไปแล้ววะ
เฮ้ยเดี๋ยวสไวว่าเกมมึงเล่นกับกูดิเล่นกับกูดิ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะเออ
ยังไม่กูถ้าไม่มีเอา
ผมจะมาเล่นแมปเออเอาชีวิตรอดนะฮะ
เอามา มาเข้ามาแล้วเข้าเลย
กูไม่มี skin เลย
เยี่ยมฮะ
จะกินอะไรสตีฟเหรอ
นี่ฮะนี่คือเพื่อนผมนะฮะ
เดี๋ยวกู
ยังไม่ได้ใส่ skin
กูค้างแล้วนะ
อุ้ยทำไมตัวกูลอยได้วะ เว้ยนี่คืออะไรอะ
มาขึ้นนั่งเลย
เฮ้ยทำไมมันไม่ได้วะ
มาขอชิ้นเดียวเออ
ผู้ที่ฆ่าเยอะหรืออะไรเยอะใช่ปะ
มันไม่ อืม
ดูครับ
ชนะเยอะ
นี่มานี่มา
นะครับตัดไม้ก่อนเลยครับ
ชื่อมิสเตอร์มิกจ้ะ
ก็นี่ไงอยู่ด้านหลัง
ไปดูดิ มึงชื่ออะไรเนี่ยเหรอ
เออ
มิสเตอร์ทีวีทีเฮด
เฮ้ยใช่ใช่มาแล้ว
ไปไปเพื่อนเพื่อนไปไป
มาเล่นด้วยกันมา
ไปไป
อืม
เดี๋ยวแย่งไม้เขาสิ
ลงใช้จะแพ็กได้ไหมไง
เออกดอันที่สามกดอันเอ้ยกดอันเนี้ยอันแรก
อันแรกใช่ปะ
กดเข้าไปเลย
ใช่ไหม เข้าไม่ได้ ใช่ไหม
ฮะ
แม่งโดไม้เก่งว่ะ
ไม่ใช่
อ๋อมึงลืม login นี่เฮีย
ไม่ต้องเปิดนะ มึงเป็นควยอะไรเนี่ย
ไม่ของกูว่าได้แค่เล่น
ใครเข้ามาเอ่ย
ทำให้
ใครเข้ามาเอ่ย
เขาเองเขาเอง จะเข้านะ
เอ็ม เฮ้ย F C เหรอ F C
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
มีทุนไหนหน่อยอะ
อะไรของมันวะไม่เล่นแล้ว
เข้ามากันเยอะๆจะได้อัดคลิปจะตีเขา
กูจำไม่ได้แล้วกูไม่น่าโหลดมาเลย เอาอย่าตี
จะเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นก็ได้นะมันมีเซิร์ฟเวอร์ขุดตีนด้วย
เกมเมอร์ซาซ่า
จะลองเล่นไหมเซิร์ฟเวอร์ขุด
วิ่งได้ดาบทองไอ้สัตว์เออเนี่ยกูอยากได้ใช้จะแผ่น้
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม
ไอ้หนูทำให้กูได้บ้างวะ
ทำไม
ใช้จะแผ่นนะกูอยากนี่ตี
เฮ้ยตัดไม้ครับตัดไม้ไปป่าไปป่า
แกแกตัดไม้ไอเคเชียไง ทำไมแม็กมันบั๊กวะเฮีย
บินอย่าตะอย่าเอาดิ เป็นโบะวะ
ไม่ได้โป๊
นี่เจอคนได้เว้ย
ผมไม่ใช่แฮกเกอร์
คนอื่นอ่ะ
พัดหนึ่งนะโฟก
ไม่เจอ
หลุดผมหลุดผมหลุด
เลยเฮียเซิร์ฟเนี้ยเจอเจอคนง่ายกว่าไฮพิกเซล
ผมหลุด
เฮ้ยหวัดดี
หลุดไปแล้วนะฮะคนหนึ่ง
ฮะ
เฮ้ยหวัดดีเพื่อนเนี่ยเขาช่วยตัดไม้เปล่า
ช่วยเลยช่วยเลย
เออเว้ย
เมื่อกี้หลุดเมื่อกี้หลุด
แกเก็บของวะ
ประกาศนะคะ
แกเก็บของเว้ย
คุณครูท่านใดที่ต้องการจะชำระเงินสวัสดิการโรงเรียนนะคะ
ขอกินหน่อย
แป๊บนึงครับ